กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้จะมาอัปเดตคิวงานกันยายนเนาะพี่น้องเนาะอ่าในส่วนของวงแพรวพราวแสงทอง แล้วก็วง The เอส พี Band ของในส่วนของทางพระเอกซันนั่นเองพี่น้อง แต่เป็นในส่วนของดราม่าเกิดขึ้นจนได้พี่น้อง ว่าทั้งสองวงรวมกันคิวงานยังแทบจะไม่มี แล้วลูกน้องจะเอาอะไรกินว่าสันว่าพี่น้องปาดเบิ่งกันนะพี่น้องเดี๋ยวเจ๊ดวงสิเว้าในส่วนของอัปเดตในส่วนของคิวงานสู่ฟังพี่น้อง เป็นหยังเพิ่นคือเว้าแล้วก็ดราม่าถึงเรื่องดังกล่าวเกิดอะไรขึ้นพี่น้องอ่าในส่วนของคิวงานกันยายนเนาะพี่น้องเนาะที่ตามที่เพิ่นได้อัปเดตล่าสุดไว้อ่าก่อนหน้านี้วันที่ห้าเพิ่นก็เดินทางไปประเทศลาวแล้วพี่น้อง วันที่หกที่เจ็ดก็อยู่ประเทศลาว ส่วนวันที่เก้าเปิดตัวกันแดด เอส พี นั่นเองพี่น้อง แล้วก็วันที่สิบซ้อมลิเกชัยนาท ส่วนวันที่สิบเอ็ดกันยากลุ่มปิดลิเกที่ชัยนาท แล้วก็วันที่สิบสามอ่าก็เป็นในส่วนของร้านจวดมหานครเอกมัย ส่วนวันที่ยี่สิบพี่น้องกันยาเนาะพี่น้องเนาะร้านบ้านรหัสน้ำ แล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ด The เอส พี Band บวกบอส บริเวณถนนคนเดิน บางสีเมือง อำเภอเมืองนนทบุรีเด้อพี่น้อง แล้วก็วันที่ยี่สิบหก งานพิธีบวงสรวงไหว้ครู วง แล้วก็ไหว้ครูลูกศิษย์แสงทอง ส่วนวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนพี่น้อง ก็เป็นมินิคอนเสิร์ตน้องเพลงพิมลดา ณร้านพอดอ่าอยู่แจ้งวัฒนะซอยยี่สิบเอ็ด อันนี้ก็เป็นในส่วนของตารางงานคิวงานที่เพิ่นได้อัปเดตของเดือนกันยาปีหกแปดไว้ล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะ ในส่วนของคิวงานดังกล่าวก็เลยเกิดเป็นดราม่า เกิดเป็นประเด็นบ่ว่าสิเป็นในส่วนของจากที่ว่าวงทางพระเอกซันนี่ The เอส พี Band นี่ ตั้งแต่ตั้งวงมานี่ มีคนจ้างงานพอสิบงานไป เดือนนี้ทั้งเดือนมีแค่งานเดียวเองหรือ ปาดเป็นในส่วนของที่ทางชาวเน็ตได้พูดแล้วก็ถกถึงเรื่องนี้กันสนั่นเลยทีเดียวพี่น้อง แล้วก็มีในส่วนของที่เว้าถึงว่าอ่าทางน้องเพลงพิมลดานี่ก็มีคอนเสิร์ตนำเขาอยู่แค่มื้อเดียวนี่บ่ศิลปินดังว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้องในส่วนของจากที่มีการอัปเดตคิวงานเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี หลายคนหลายท่านก็จับตามองละพี่น้องว่าคิวงานกันยาเบิดเดือนนี่มันมีส่ำนี้อีหลีบ่ประมาณนี้พี่น้อง แล้วก็บอกว่าลูกน้องในวงจะเอาอะไรกิน แล้วอยู่ได้แค่บอสหญิงแล้วก็บอสชาย แล้วคนอื่นเขาสิอยู่จั่งใด เขาสิกินจั่งใดว่าซั่นว่าพี่น้อง ในส่วนของเรื่องนี้ เอฟ ซี ทางฝั่งแพรวพราวเพิ่นกะบ่พอใจคือกันว่าที่เว้าว่าในส่วนของคิวงานน้อยดราม่าคนจ้างบ่มีประมาณนี้ แล้วทำไมไม่ดูวงอื่นบ้างว่าซั่นว่า วงอื่นก็ใส่ว่าสิมี วงค่ายอื่นเขากะงานน้อยก็มีไม่เห็นเป็นประเด็นว่าซั่นว่า มันน้อยหม่องใดเขาก็รับงานเรื่อยๆ เขาอาจจะมีคนจ้างเพิ่มมา แต่ยังไม่ได้อัปเดตก็ได้ว่าซั่นว่าพี่น้อง เอาบาดนี้พี่น้องก็เลยเกิดเป็นการพูดถึงเรื่องคิวงานดราม่าคิวงานน้อย ไร้คนจ้างงานบ่ว่าสิเป็นในส่วนของที่ว่าสองวงร่วมกันแล้วก็ยังบ่มีคิวงานอีกประมาณนี้พี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องในส่วนของคิวงานล่าสุดของเดือนกันยาเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นได้อัปเดตไว้ก็มีตามที่เจ๊ดวงได้เว้าไปนะพี่น้อง แล้วถ้ามีเพิ่มเติมเนาะพี่น้องเนาะถ้ามีอัปเดตเพิ่มเติมจังใดเดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า